สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอมสิมาเฮ็ดเส้นข้าวเปียก สูตรนี้นะคะ เส้นนิ่มเหนียวและกะบ่แข็งกระด้างนะคะ แต่ต้องเบิ่งให้มันจบนะคะ เบิ่งวิธีเฮ็ดว่าเฮ็ดแนวใดเส้นมันจั่งสินิ่มงาม แป้งข้าวจ้าว 1 ถ้วยตวงนะคะ แป้งมัน 1 ถ้วยตวงส่ำกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเฮาก็สิเอาพายหรือว่าเอามือก็ได้ค่ะ คนให้แป้งมันเข้ากันนะคะ น้ำต้มเดือดนะคะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ ก็มาใส่น้ำเนี่ยประมาณ 2 ถ้วยตวงนะคะ เฮาสิแบ่งใส่เป็น 2 เทื่อหรือ 3 เทื่อก็ได้ค่ะ เฮาสิเอาไม้พายหรือว่าเอาบ่วง เอาซ้อน เอาจองหยังก็ได้ค่ะ มาคน อย่าเอามือนะคะ ฮ้อนอีหลี คนไปจักหน่อยแล้วเฮาก็สิเอาน้ำฮ้อนมาใส่อีกคือเก่าค่ะ เอาน้ำฮ้อนน้ำเดือดนั่นแหละค่ะ มาใส่แล้วก็คนอีก คนจนแป้งมันเข้ากัน จนมันคลายความฮ้อนลงไปหน่อยนึงนะคะ เห็นว่าแป้งมันเย็นลงแล้วนะคะ พอสิเอามือมานวดได้ ทีนี้เฮาก็สิเอามือนวดนะคะ ใส่ถุงมือก็ได้หรือบ่ใส่ถุงมือก็ได้ค่ะ คันบ่ใส่ถุงมือก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ค่อยๆนวดไปนะคะ จนเท่าแป้งมันติดกันเป็นก้อนแบบนี้แหละค่ะ และก็ยังนวดต่ออีกนะคะ นวดจนแป้งมันเนียนนะคะ เวลาเฮานวดไป เฮาก็สิสังเกตเห็นว่าแป้งที่มันติดอยู่ในกะละมัง มันก็สิค่อยๆติดเข้ามาในแป้ง และแป้งมันก็สิบ่ติดมือนะคะ ถ้าเฮาเห็นว่าแป้งมันติดกะละมังแน่น เฮาก็เอามือขูดๆออกนำ แล้วก็นวดแป้งเข้าไปเรื่อยๆค่ะ นวดเข้าไปเพื่อที่สิให้แป้งเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ เฮาก็สินวด นวดไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละค่ะ จนเท่าเฮาเห็นว่ามันเนียน มันเป็นก้อนเดียวกันแล้ว มันบ่แตกแล้วนะคะ ก็สิเอาแป้งที่เฮานวดได้นะคะ มาคลึงในแผ่นที่นวดแป้งนี่ ไผบ่มีแผ่นนี่ก็เอาเขียงก็ได้นะคะ เอามานวดแล้วก็เพื่อที่สิตัดแป้งให้มันเป็นท่อนตามที่เฮาต้องการค่ะ อย่าลืมโรยแป้งด้วยนะคะ เฮาสิเอาแป้งข้าวจ้าวนั่นแหละค่ะ มาโรยเพื่อที่สิให้เส้นมันบ่ติดกันนะคะ เฮาก็สิเอาไม้คลึงๆออกไปให้มันเป็นแผ่น ถ้าไผบ่มีไม้แบบนี้นะคะ เอาขวดก็ได้ค่ะ เอาขวดมา ขวดกลมนะคะ มาคลึงๆไปให้มันแบนๆขึ้นนะคะ จากนั้นเฮาก็สิมาตัดแบ่งว่าเฮาอยากได้แผ่นส่ำใดนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเฮาก็ต้องเอาแป้งข้าวจ้าวนั่นแหละค่ะ มาโรยอีก เพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้มันติดกันนะคะ ทีนี้เราก็สิมาเฮ็ดแผ่นแป้งให้มันบางลงไปอีกค่ะ ตามที่เราต้องการก็สิให้บางประมาณจัก บ่ถึงครึ่งเซนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ว่าไผมักเส้นใหญ่เส้นอวบหรือว่าไผมักเส้นให้มันบางลง เราก็เฮ็ดเอาตามความต้องการของเรานะคะ นี่ค่ะ สิเฮ็ดให้มันบางประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็สิมาตัดนะคะ ไผอยากตัดทั้งสั้นทั้งยาวก็แล้วแต่ แต่มื้อนี้ยายอุ้มมีเครื่องทุ่นแรงนะคะ ใช้เครื่องที่เขาเจ้าตัดเส้นพาสต้านะคะ เราก็ใช้ได้คือกัน สิขยายบ่อนที่มันสิเฮ็ดแผ่นแป้งนี่ให้มันหนาขึ้นหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็สิใช้ด้ามมันเนี่ยสอดเข้าไปในบ่อนเกี่ยวมันก็สิหมุนแป้งออกมาได้นะคะ เราก็สิเอาแป้งนะคะ มาใส่ลงในบ่อนที่เฮ็ดแผ่นแป้งนี่ แล้วก็ใส่ด้ามนี้หมุนหมุนไป เดี๋ยวมันก็ลงไปแบบนี้ล่ะ จากนั้นเราก็สิเอาแผ่นแป้งมาใส่บ่อนที่ตัดเป็นเส้นนะคะ มันสิมีเส้นใหญ่กับเส้นน้อย เราสิเลือกเอาเส้นใหญ่ค่ะ เอาป้อนใส่แบบนี้แล้วเราก็หมุนหมุนไป มันก็สิออกมาง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว อยากได้เส้นสั้นหรือเส้นยาวส่ำใดก็ได้ นี่ค่ะ อันนี้เส้นยาวหลายเติบอยู่ได้ นี่ค่ะ เส้นมันก็สิออกมาสวยงามแบบนี้แหละค่ะ แล้วเราก็สิเอาแป้งข้าวจ้าวนะคะ มาโรยอีกเพื่อบ่ให้เส้นมันติดกันนะคะ ก็จะประมาณนี้ ที่เหลือเราก็จะมาทำเหมือนกันค่ะ ก็จะมารีดให้มันแบนๆออกไป แล้วก็สิเอามาใส่แมชชีน แล้วก็สิมาตัดเส้นแบบนี้อีกคือเก่าค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าแป้งของเรานี่สิบ่แตกเลยนะคะ เวลาเรารีดเฮาอันนี้มันก็สิเกาะกันเป็นแผ่น บ่แตกบ่แหงนะคะ ถ้าแม่นเฮานวดบ่ได้ มันก็สิแตก พอมันแตกนะ คือเส้นมันสิบ่เกาะกัน แป้งเนี่ยสิให้มันเหนียว ให้มันนุ่ม ให้มันหนึบ อยู่ที่การนวดค่ะ คันเฮานวดได้ มันก็สิได้ คันนวดบ่ได้ มันก็ตอนเฮารีดนี่มันก็สิแตกสิหยังออกมา แล้วมันก็ นั่นคือแป้งมันก็สิขาด และมันก็บ่ค่อยนิ่มนะคะ ก็พยายามทำลองดูนะคะ เฮ็ดเบิ่งเทื่อหนึ่งอาจสิยังบ่ได้ สองเทื่อ สามเทื่อ เดี๋ยวจักหน่อยก็ได้ค่ะ เวลาเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วเฮาก็สิรู้จักว่ามันเป็นแบบใดนะคะ และมันก็สิเฮ็ดให้แป้งเฮามันเริ่มนิ่มขึ้น กินแล้วก็เหนียวหนึบบ่แข็งนะคะ หลังจากที่เฮารีดแป้งแล้วนะคะ ทีนี้เฮาก็สิเอามาให้เครื่องมันรีดอีกเทื่อนึง เพื่อที่จะให้เส้นมันสม่ำเสมอกันนะคะ แต่ถ้าเฮาบ่มีเครื่อง เฮาก็เอามารีดโดยที่เอาขวดเอาหยังมารีดรีดไป มันก็ได้คือกันค่ะ หลังจากที่เฮารีดแล้วแล้วนะคะ เฮาก็ต้องโรยแป้งนะคะ ทุกครั้งที่เฮาเฮ็ดต้องโรยแป้ง เฮาก็สิรีดแป้งจนแล้วนะคะ แล้วค่อยเอามาตัดทีเดียวค่ะ หลังจากที่รีดแป้งแล้วแล้วนะคะ ทีนี้เฮาก็สิมาตัดค่ะ นี่ค่ะ ออกมาแล้ว สวยไหมคะ นี่แหละทำให้เส้นมันสวย เฮาก็สิเอามาตัดจนหมดแป้งที่เฮาเฮ็ดเป็นแผ่นไว้นะคะ เฮาใช้เครื่องตัดนะคะ เร็ว เร็วกว่าเฮาใช้มือนะคะ เอามือตัดนี่ช้าหลาย นี่ค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปที่เฮ็ดไว้แล้วนะคะ เฮาก็สิเอามาต้มเลยนะคะ ใส่เส้นลงไป หม้อต้องใช้ใบใหญ่หน่อยนะคะ คันแม่นเฮาใช้หม้อน้อยๆหลาย เวลาเฮาใส่เส้นเนี่ย น้ำซุปของเฮามันก็สิเป็นฟองขึ้น มันก็สิล้นหม้อนะคะ ค่ะ เฮาเอาใส่เส้นประมาณนี้ให้มันมีน้ำเหลือนะคะ เพื่อที่เวลาต้มไปแล้วเส้นมันก็สิใหญ่ขึ้น มันก็สิตึงขึ้นนะคะ สิใช้เวลาต้มอยู่ประมาณจัก 2-3 นาที เพื่อที่จะให้แป้งมันสุกนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเปียกเส้นของเฮาแล้วแล้ว พร้อมที่สิเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณคู่คู่คู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ